One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ดิฉันมาลิพุทธหนอมค่ะ นักวิชาการพาณิชย์ปฏิบัติการสอบได้ลำดับที่ ห้าสิบแปด ค่ะสำหรับการสอบตำแหน่งนี้นะคะกก็ตั้งใจจะหาสถาบันการติวอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเจอสถาบันการติวของอาจารย์ทัศน์นะคะ แล้วก็ไว้วางใจจากรีวิวต่างๆ ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะทำให้มั่นใจลงติวที่นี่นะคะสำหรับสถาบันการติวของอาจารย์ทัศน์บอกเลยว่าต้องขอบคุณอาจารย์ทัศน์ขอบคุณพี่หนึ่งนะคะ ขอบคุณโอกาสดีๆนะคะ เหมือนอ่าถ้าเราไม่ได้ลงติวก็เหมือนการงมเข็มในมหาสมุทรแต่สำหรับการติวจะช่วย guideline แล้วก็ช่วยให้เราประหยัดเวลาในการอ่านหนังสือได้เยอะเลยนะคะ ติวเนี่ยมีการเรียนออนไลน์นะคะ ไม่ว่าเราอยู่จังหวัดไหนอยู่ส่วนไหนของประเทศเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้ แล้วก็เราจะเปิดดูซ้ำๆนะคะ หรือว่าเราจะเรียนสดหรือว่าจะดูย้อนหลังตอนเวลาเราสะดวกก็ได้นะคะ ทางสถาบันเนี่ยรวบรวมเอกสารการติวไว้ให้อย่างแม่นยำอย่างรัดกุมนะคะ มากที่สุดเลยก็คือทั้งเอกสารในส่วนของเอกสารที่ปีที่ผ่านมาที่สอบกันมา หรือว่าเอกสารอัปเดตปัจจุบันนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นสถาบันเนี่ยมีแนวข้อสอบให้ด้วยนะคะ แนวข้อสอบก็คือเป็นแนวข้อสอบจริงเมื่อปีก่อนๆแล้วก็มีในส่วนของการอัปเดตคาดการณ์ข้อสอบนะคะที่จะออกจริงในปีปัจจุบันด้วย รวมถึงข่าวสารเศรษฐกิจต่างๆนะคะ อาจารย์ก็แนะนำหมดเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณสำหรับอาจารย์ทัศน์แล้วก็พี่หนึ่งมากๆนะคะ ที่ทำให้มีวันนี้นะคะ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ